ไม่ใช่
เอาเล่น
เอาครับแล้วตรงกลางครับแฟดมายิงเลยครับแต่มันโอเซเมครับแต่ด้านล่างครับจีโฟจะโดน first blood ก่อนหรือเปล่ากระโดดลงมาขย้ำแบบนี้ครับจีโฟฉีดไปไม่โดนครับโดนเก็บ
อ้าว
first blood ไปก่อนครับโดยทางฝั่งเอริสครับแต่ทางด้านของทีมอัลติเมทเซนไปและดับเบิลโอเซเมครับแค่แคนกินได้และตอนนี้ด้านบนครับจะได้
ตามต่อ
double kill หรือเปล่าครับกระโดดขอม้วนตัวอีกหนึ่งรอบเขา slow ด้วย red buff แล้วครับและดูครับทุ่มสงสัยครับและปักวอร์ดจริงๆ
คูดาวมาแล้ว จุด อื ม
จึกเข้าไปนี่ฮะ
double kill นะครับ
หมากัดเลยฮะ
ครับผม
อืม
เลนกลางครับ
โอ้และโดน ultimate เข้าไปครับอาเชียมิดครับแต่ว่ามีการใช้ ulti ทันทีครับแล้วตัวเองตายครับ ultimate ทำงานครับและจีโฟกำลังจะตายอีกรอบครับเรียบร้อยฮะดับเบิลโอเซเอ็กมาช้าเกินไปเข้ามาถึงสามตัวด้วยกันครับตอนนี้ครับและดูครับเข้าไป
อ้าว
slow ทันไหมครับไม่ทันครับนูด้าถอยไปก่อนนะ
แต่ด้านบนเป็นการ kill เกิดขึ้นครับโดยลอนี่สามารถ solo kill พอตเตอร์ไปได้ครับ แต่ว่าคินเด็ดมาด้านหลังครับ
โอ้และดูครับ
ยังเวลห้าด้วยนะ
เวลห้าครับกระโดดเข้ามายิงเลยครับคาเซต้าไม่มีแฟดครับและรู้เลยครับดับเบิลโอเซพยายามจะรีบ burst ให้ตายก่อนครับและมอสเข้ามารับป้อมให้สองทีตอนนี้ก็ต้องกระโดดหนีออกมาครับดับเบิลโอเซครับแต่ว่านูด้าเข้าลึกเกินไปหรือเปล่าแฟดหลบไปเหมือนกันครับเพราะว่าอินเซนโซตาม้เข้าไปยิงฮะโอ
อู แต่ด้านหลังค้รับทางฝ่ายของเมาไคมาแต่เหมือนจะช้าเกินไปครับ
ไม่กล้าลงครับตอนนี้มังกรวาลีนี่เกิดแล้วนะครับแต่ยังไม่มีใครไปเอาฮะ โอ้และดูครับเข้าไปยิงเลยครับและ ulti ไม้ปาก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 โอ้โหแล้วแปดเข้าไปแล้วเป็นจังหวะนี้ครับแต่ว่านูด้าครับ
โอ้แฟด
ulti ช่วยไว้ได้มีการกด ulti เหมือนกันครับสำหรับฝั่งของมอสครับและอมตะเลยครับตอนนี้ครับมอสกับทางฝั่งเซนโซแล้วพยายามจะได้เข้าป้อมครับเหลือนิดนิดเดียวโอ้แต่ว่าโดนเผาตายไปจนได้ครับสำหรับนูด้า
อืออีกไหน แล้วไม่มีใครมากันเหรอครับ
ไม่มีครับอยู่ไกลเกินไปครับ เอาครับได้มังกรวาลีไปแล้วครับสำหรับอัลติเมทเซนไป้แต่ว่ารอยมาดักหน้าโอ้โหแล้ววางเสาหนึ่งสวยงามมากครับนี่ฮะเหนียวไปหนึ่งตัวนะครับตอนนี้ทางฝั่งคาเซต้าตายไปก่อนศพแรกครับและดูคงจะไม่น่ารอดครับนูด้าวิ่งหนีสุดชีวิตครับโดนฆ่าตายไปอีกหนึ่งตัวเสียไปสามครับแลกกับมังกรวาลีฮะ
โอ
มังกร
เอาโยมูโกสเลด
โอ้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 โหแล้วมาขวางหน้าแบบนี้ครับพิโซถอยมาทางฝั่งของมอสครับตอนนี้ครับต้องให้มอสช่วยแล้วกด ultimate ultimate อีกไม่กี่วินาทีทำงานแล้วครับตอนนี้ครับคาเซต้ายิงไม่เข้าต้องวิ่งเกาะป้อมครับเพื่อให้ป้อมช่วยทำ damage ครับและขู่ให้ฝั่งตรงข้ามกลัว
อีกไหน ไม่ติด
เผาไปไม่ตายแต่โดนยิงตายแน่นอนครับพยายามจะลีนหลอกล่อครับไม่ให้ฆ่าคาเซต้าครับสำหรับทางฝั่งของนูด้าแต่ตอนนี้ป้อมแตกแล้วคาเซต้าจะเหลืออะไรคาพี่สิครับด้านบนครับรอยครับนี่ฮะหนึ่งลุมสองนะครับกระโดดเข้าไปทุบครับทุบฮะตอนนี้ต้องแฟดหลบครับสำหรับฝั่งรอยแต่ตัวติดไฟฮะอ๋อไม่ใช่ครับเป็นอาวุธของเขาครับ
หนึ่งต่อสอง
โอ้ผมก็ตกใจนึกว่าติด ignite นะฮะกำลังดูอยู่ว่าตัวไหนมี ignite โอ้โหแต่มีตีโฟครับเข้ามาช่วยครับนี่ฮะอยากจะกินแมงมุมย่างฮะไปไหนแล้วครับ
ว่าทางฝ่ายของบรอมจะโดนจับหรือเปล่านูด้า
นูด้านี่ฮะกลายเป็นนูเดิลไปแล้วฮะ
ละลายแล้วครับ เป็นก๋วยเตี๋ยวเลยครับ
อ่าก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่เส้นแห้งนะแต่ไม่น่าจะใช่เส้นใหญ่ครับแต่ตอนนี้โดนยำใหญ่ครับพอตเตอร์ครับพยายามจะเบ่งกล้ามสู้ครับแต่ว่ารอยกล้ามใหญ่กว่าเยอะครับและพาเพื่อนอีกสองขาป้อมฮะ
อู้
ก็กำลังจะเกิดแต่เหนียวมากครับดุ๊กครับโดน stun โอ้แต่หลบไปด้วยการกระโดดขึ้นบนสวยงามมากฮะมอสครับโดนยิงขาป้อมและป้อมโดนแช่ไปจังหวะนี้ครับเอาครับส่วนฝั่งอินเทอร์โซครับพุ่งเข้าไปแบบนี้ครับโอ้นะไม่รู้พุ่งมาทำไมแล้วตัวเองจะกลับได้หรืออ้าวแล้วเหมือนสไลด์ติดกับจีโฟหน้าชนเขื่อนฮะโอ้เอาไม่ใช่ฮะอินเทอร์โซ
ตัน อินเทโซ
จีโฟนี่อยู่ข้างล่างครับอ้าวเฮ้ยเพื่อนหายแสบแสบโอ้โหและ slow ไปที่อาเชเมดี้นะครับโดนเข้าไปครับรอยตอนนี้โดนป้อมนะครับต้องถอยออกมาเหมือนกันครับมอสครับรอจังหวะช่วยอยู่และตอนนี้มอสมึนครับไม่สามารถที่จะใช้
ใจครับ
skill อะไรช่วยได้ครับโดนฆ่าไปด้วยครับแต่โนเซเวกอยู่กลางวงครับพยายามจะยิง
อันติ
trade ครับและไม่ทันได้ใช้เหมือนใช้ ulti ไปแล้วหรือยังครับ
ใช้ไปแล้วนะครับ
โอ้ใช้ไม่ได้ยืนยื้อได้แค่นั้นครับแต่โอเซเวครับเหมือนว่าจะพลาดเองบ้างแล้วครับ BKT และรอยครับตอนนี้ครับดูดวอร์มเข้าไปครับซับทูเกตครับตอนนี้ครับ support มีพรีสทรีสเนี่ยเบรสซิโก้
ตัวใหญ่
ไม่ยอมปล่อยไปครับตอนนี้อัลติเมทเซนไปครับต้องรอทางฝั่ง
แล้วก็
BKT เข้ามาตายทีละคนแต่ตอนนี้นูด้าใช้ ulti ไปแล้วเพื่อที่จะหยุดจีโฟและโดน stun จากมอสจากแนวหลังครับและโดนฉีดไปเรียบร้อยครับ
โอ้โห
โอ้นูด้าฮะ ไปหลงทางครับอ้าวแล้วมุดเข้ามาครับพอตเตอร์ครับนี่ฮะโอ้โหกลายเป็นหม้อสังกะสีครับโดนมอสทุบเข้าไปครับ มีสิ่งก่อสร้างให้ตีนะครับตอนนี้ครับพุ่งเข้ามาครับไอชมิตี้ครับเลยเหมือนจะ
อ่ะ
stun วืดครับและมอสครับเกี่ยวทางฝั่งนูด้าไปได้แต่นูด้าไม่มี ulti แล้วครับพอตเตอร์ครับอยู่กลางวงเปิด ulti ครับแต่ว่าติดเสาเหนียวของรอยครับและดูครับติดเสาเหนียวกันทั้งแก๊งเลยครับสำหรับอนิเมตเซนไปฮะโอ้แต่ยังเอาตัวรอดไปได้ครับจะเว้นนูด้าครับที่แอบตายอยู่แนวตรงแถวๆเสาเหนียวแล้วฮะ
อู้ นั่นเลยครับ teleport ลงมาข้างหลังเนี่ยไกลไปหรือเปล่า
ไกลไปหรือเปล่าครับสำหรับทางฝั่งพอตเตอร์ครับเพื่อนหายหมดแล้วนะครับอาชิมิตครับตอนนี้ใช้เนี่ย ulti ของตัวเองยื้อชีวิตครับและดุ๊กครับโอ้โดน burn เข้าไปจนจนตายครับและรอยครับเข้าไปแบบเป็นเหมือนโอ้โหรถถังฝั่งคนครับพุ่งชนลูกเดียว
แล้วก็มาเลยครับ เมาใคร
ไฮซ่าอินเทอร์โซมานาหมดครับตอนนี้ต้องวิ่งด้วยเท้าเปล่าแล้วฮะโอ้ถ้ามีโยโมก็คงจะต้องกดแล้วครับและมอสครับยื้อไว้จังหวะนี้ครับเอาครับมอสครับอยู่กลางวงไว้ครับและกำลังจะติด stun ครับแล้วว่ามีทางฝั่งของรอยครับเข้ามาครับทำ damage ครับและมอสตายไปแล้วรอยตายไปเหมือนกันครับ
อ้าว
เอาเสียไปสี่ครับสำหรับทางฝั่งของทีม BKT ครับอันติเมทเซนไปไล่ BKT กลับมาได้ฮะ
แต่คงจะตามอินเนโซไม่น่าทันครับ
โอ้แต่นี่ครับมี speed มี speed ครับไหนไหนก็หนีไม่ทันขอยิงสู้หน่อยและกัน
อู้ เอ
ไอ้
ส
ไอ้ชา
เป็นเอสครับจากทางฝ่ายของ USP ผมว่าน่าจะใช้เวลาไม่เกิน ยี่สิบวินะครับ สิบวิยังไม่ถึงด้วยทำไมตอนนี้แล้วมาเลยครับ
อ่านะครับเพราะว่าเขามี buff ของมังกรดินครับทำให้เก่งกับ monster นะฮะสำหรับ BKT ทำให้ตีบารอนชอเร็วมากและได้บารอนชอไปแล้วเรียบร้อยครับโอ้และดู skill สาดมันเยอะมากครับอันนี้เมเซนไปครับ BKT เหมือนจะไม่กลัวครับขอวิ่งเข้าไปยิงหน่อยครับมี buff บารอนชอครับและเหมือนรถอินเตอร์โซวิ่งนำแบบนั้นไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับรอรอยวิ่งไปเปิดแต่ว่าขึ้นไปยิงอาชีวิต้แล้วครับเก็บ
อู
shutdown ไม่ได้อินเตอร์โซ อ่าครับรอยแปดเข้าไปครับแล้ววางเสาเหนียวไปจังหวะนี้สวยงามมากเก็บไว้สามครับแล้วดุ๊กครับโดนยิงเกือบตายต้องกระโดดเกาะฟ้าขึ้นบนบนไปครับแต่ว่าลงมาก็ตายอยู่ดีฮะและจะไงครับจะจบเกมหรือว่าจะไปไล่ฆ่าเขาต่อครับสำหรับทางฝั่ง BKT ครับเลือกที่จะไปเอาสิ่งก่อสร้างครับแต่ยังเหมือนมีตัวที่จะตามทางฝั่งของคาเซต้าอยู่ด้านล่างครับ จี โฟร์ ฮะ จี โฟร์ ครับตามคาเซต้ากับทางฝั่งดูด้าอยู่ครับแล้วตอนนี้เลือกไปที่ใครครับโอ้ยใจมันอยากฆ่าครับหน้าที่ตีป้อมไม่ใช่หน้าที่ผมและโดนเอ็กซอฟไปจังหวะนี้ครับและโดนไล่ยิงกลับมาครับ
โอ้โห
จี โฟร์ และเพื่อนหายไปไหนครับเพื่อนตีบ้านครับและเอาชุบพุ่มสงสัยครับลอกรอบไปจังหวะนี้และตลอดทำงานครับฆ่าคาเซต้าไปได้ครับและดูด้าครับตัวเองเป็นแค่
เอ้า
support ครับจะไปสู้อะไรกับ จี โฟร์ วิ่งสิครับวิ่งฮะและนี่เป็น
โอ้โห
double kill จากทางฝั่งของ จี โฟร์ และเหมือน BKT ครับตีเน็กซัสและตอนนี้เรียบร้อยครับชนะไปในเกมแรกครับ BKT
หนึ่งต่อศูนย์ครับสำหรับ BKT นะครับที่ต้นเกมนี้อาจจะดูสูสีกับ USP ค่อนข้างเยอะนะ ต้องดูทวิชนะครับว่า
เอาครับมอสครับแนบประชิดแล้วนะครับตอนนี้ครับเพราะว่าทางฝั่งของรอยลงมาครับและเล็งไปที่นูด้าครับโอ้และโดนยิงเป็นหน้าหนูใหญ่เลยครับและ burn ทั้งหน้าหนูใหญ่ทั้งอีกคือไนท์ครับจะเอาอะไรไปรอดครับเก็บ
อ้าว
first blood ไปได้ก่อนครับอินเทอร์โซลำบากเหมือนเกมแรกที่เขาเคยเจอ
อืม
เขาก็รู้ตัวว่าเขาควรจะทำอะไรครับมาทำให้เลนอินได้เปรียบและนี่ฮะบอกเลยครับเขาไม่ยืนยิงจากแนวหลังแน่นอนครับ
โอ้โห
มีโอกาสม้วนหน้าหนึ่งตลบฟาดหน้าหายแน่นอน
ด้านล่างครับเซตบอลลงมาตรงนี้ครับ
แชะจะแชะแชะแปะหมาจิกแปดไล่ยิงและหมดตายครับ
ตายครับแต่ execute นะครับ
อืมฟาร์เมอร์
อ้าวไปโดนเห็นครับ เจสโดนจับ
โอ้
โดนชุดใหญ่
ตอนนี้จีโฟโดนอีกแล้วครับและพยายามจะหวดทางฝั่งของดุ๊กทิ้งไปครับแต่ว่านูด้ายังคงตามติดอยู่ครับตอนนี้จีโฟรอดไปแล้วดับเบิลด้วยครับนี่ฮะจะเหลืออะไรยังไม่รีเวลหกด้วยครับมาช่วยจีโฟฮะ
ด้านบนครับโดนล้อมโดยทางฝ่าย USP
เปิดเย็นเนี่ยเปิดเหนียวแล้วก็ดูดด้วย ultimate ครับและมีวัวมาครับรอเคาะนิ่มๆครับแล้วมุดไปทางฝั่งของดุ๊กครับจังหวะนี้ดูด้างัดขึ้นไปด้านบนด้านลอยหายไปเลยครับ
โคก อ้าวเลยครับ
ด้านหลังครับโดนแน่นอนครับสำหรับทางฝั่งของ
ยกอ้าว
จี โฟ แต่ว่าเพื่อนมาซ้อนเยอะมากครับสำหรับ BKT ครับและดุ๊กครับตอนนี้กำลังโดนเกี่ยวโดน stun จากมอสครับโอ้แอชมิดครับเข้ามาล็อกไม่ทันครับแต่ว่าตายไปแล้วครับสำหรับดุ๊กครับและดูหายไปอีกหนึ่งตัวครับ BKT ครับใช้จังหวะการ์เด้นได้ดีมากฮะ
สวนด่วน
โอ้ครับผมเนี่ยหรือว่าภาษาอังกฤษถึงการ์เด้นแบล็คครับแต่ว่าพอตเตอร์ครับเดินลงมาเหมือนจะตายทีละคนหรือเปล่าครับโอ้ต้องรีบกลับและจังหวะกลับของเขาดูไม่ค่อยงามสักเท่าไหร่ครับแต่นูด้าครับโดนไล่ครับเปิด
อ้าวพอตเตอร์
ultimate ทันทีครับเพื่อที่จะกันทางด้านของดับเบิลโนเวเข้ามาไล่ยิงครับแต่ตอนนี้ครับวิ่งมาพอตเตอร์ครับอยู่ใกล้ที่สุดครับกำลังลงมาช่วยครับและความหิวของดับเบิลโนเวเข้าไปในดงเจอสองตัวแล้วเจอหวดหน้าพังเลยฮะ เขาไม่อยากต่อเลยครับโอ้โหและเปิดโยมูโกสเบตแล้วพุ่งเข้าไปสวนทันทีครับคาเซต้าต้องแฟดหลบออกมาแล้วมี teleport แต่คุณคาเซต้าครับโดนรับ damage เต็มๆครับแต่เรียบร้อยให้เนโซเก็บไปได้ครับและทางฝั่งของดูด้าครับผลักทางฝั่งมอสออกมาครับและไม่ใช่ตัวที่น่าผลักออกมาเลยครับตอนนี้ครับพอตเตอร์ครับทำ damage ไม่ไหวครับต้องถอยออกมาก่อนรอยยังตามติดนะแล้วดูครับทางฝั่งของดับเบิลโอเซเว่นเข้ามาไล่ยิงครับตอนนี้ครับ BKT ครับทำได้ดีกว่าใน team fight นี้ฮะ
ใช่เหมือนเขารู้นะครับว่าดูเชียนจะพยายามเข้ามาทำ
โอ้
damage นะครับ
จีโฟมาจากด้านหลังครับเล็งครับมุมป้านมุมทะแยงหมูสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับสามเหลี่ยมมุมป้านมาจังหวะนี้ยังไม่ได้ยิงเลยครับเอาครับแล้วงัดมาครับสวยงามจริงครับดูด้าครับแต่ว่าตัวเองครับได้แต่ความสวยความเท่ไม่ได้ครับโอ้แล้วดูครับข้ามไปล้มละเนระนาดครับสำหรับทางฝั่งของทีม
อืม
USP และอาชิมิตี้ครับเรียมุดไปหาทางฝั่งของดับเบิลเซเว่นแต่ก็ไม่รอดอยู่ดีครับอืมและเกือบจะตายครับดับเบิลโอเซเว่นเอ็ก แล้วครับอ่าและดูครับด้านบนก็บวกเหมือนกันครับด้านล่างครับก็มีเรื่องครับคนที่ตายไปก่อนครับกลายเป็นทางฝั่งเอลิสครับดุ๊กครับแต่ด้านบนครับโดนลุมสองตัวครับพอตเตอร์พอตเตอร์ตอนนี้ครับผมขอขี่ไม้กวาดครับเอ็กโซปาโซนุ่มครับใช้ทุกคาถาก็ไม่รอดครับ
เอ็กอะไรนะ เอ็ก
เอ็กโตมัสปาโตนุ่มทุบลงแล้วออกมาใช้เลย
ไม่มีคาถาปลดล็อกอะไรเลย
ไม่มีเนี่ยเป็นเป็นไม้ที่ยังไม่มีพัฒนารุ่นจำลายนิ้วมือ
ครับแล้วบ้านราชาดูโดนไปกี่ทีเก็บไปได้แล้วด้านบนนี่โดนชุดใหญ่ครับ
โอ้ โหนี่ครับ โอ้นะครับคาถาอะไรก็ไม่น่าจะช่วยได้ครับเอ็กโตมัสพัตโตนุ่มครับผู้พิทักษ์ครับคงจะไม่ช่วยไม่ได้ครับแล้วดูนี่ฮะโดนทุกอย่างครับยำใหญ่ใส่หมูกรอบครับ
อัลฟราคิดอัลฟรา
ผมคิดว่าเป็นปรากฏการณ์ใหม่สำหรับค่ายนั้นมากเลยนะ
นั่นนี่ครับ
อ่านะอ้าวดูด้าโดนล่าครับโอ้ทางฝั่ง BKT อยากกินเนื้อโคขุนพลยังคำฮะโอ้แล้วนวดไปจังหวะนี้ครับเกือบได้ครับแล้วตันสวยงามครับสำหรับทางฝั่งของอาร์ทิมิตี้ครับล็อกไปครับเก็บไปได้แล้วหนึ่งตัวครับแล้วตอนนี้ดับเบิลโอซีครับอยู่กลางวงครับแล้วพอตเตอร์ครับเข้ามาช่วยได้เก็บได้ครับอ้าวและเป็นนะทางดีของเซนไปฮะ
ได้แน่นอนหรือเปล่า อมตะ ฆ่าไปสองตัวครับ
เก็บไปได้สองครับเหรอ
แบบนี้อีกครั้งหนึ่ง
อ้าวนะครับ
แต่ว่านี่เป็น USP ครับ
โอ้โหเลยนี่โอ้โหนี่กดโยมุโกสเบตระวังเขาหันมานั่นนะครับนั่นแหละครับและไม่มี
หันมาแล้ว
ulti ด้วยครับโอ้โหแล้วโดนยิงไปจังหวะนี้ครับอ่าและรอยครับพุ่งมาเก็บวัวได้ครับและตอนนี้ตัวทองอยู่กลางวงครับอาชิมิตครับโอ้นี่ครับไม่รอดอีกหนึ่งตัวฮะ
เหลือพอตเตอร์ครับแฮร์รี่พอตเตอร์
โอ้ยนี่วิ่งเนี่ยขี่ไม้กวาดเนี่ยไม่รู้ชื่ออะไรครับแต่เหมือนว่าจะไม่พ้นครับโอ้เพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งเขาไม่ขี่ไม้กวาดนะครับนี่เขาควบมอไซค์ดักหน้าเลยฮะ
หายไปสี่คนครับเกิดจะเป็นเอสครับหรือเป็นแค่คาเซต้าครับ
ไอ้และคาเซต้าครับเอา skill นำหน้ามาแบบนี้ครับเขากะเนี่ยตำแหน่งได้ครับและดูครับ
โอ้โหไหล
เนื้อวัวที่ว่าแข็งแล้วครับเจอโซดาไฟของ BKT หมักจนนุ่มเลยฮะ
<laughs> โซดาไฟเหรอ
ใช่ครับ
กติอินฮิบิเตอร์ด้านบนนะฮะเรียบร้อยไปหนึ่งทางนะครับ
โหเรียกว่าเป็นโคกหัวสะบัดบ๊อบฮะ
อืม คือที่บอกไงว่าเอาผ้ามามาเช็ดหน้า
อ้าวผ้าเช็ดหน้าครับงัดไปหนึ่งทีครับนูด้าครับตอนนี้โดนไปเต็มๆเลยครับและเปิด ulti ไม่ทันด้วยครับนูด้ากลายเป็นนูเดิลนะครับ
ไม่น่าเข้าไปครับคือเข้าไปแค่คนเดียวนะครับเหมือนจะพลาด
อืมและ ตัวเองทีมตัวเองไม่พร้อมหมดด้วยครับ
อืม
ตำแหน่งแบบนี้
ยก
ยกมานะครับได้แต่เท่ครับอ้าวแล้วตันไปที่ดุ๊กครับแล้วลอยมุดเข้าไปหาทันทีครับตอนนี้ครับดุ๊กครับลอยขึ้นไปด้านบนครับแต่ว่าคนที่ตายก่อนครับเป็นดับโอนเอ็กเฉยเลยครับอ่าและทางฝั่งคาเซต้ายิงฟรีจากแนวหลังครับแต่ว่ารอยครับมุดมาเก็บทางฝั่งของอาชิมิตไปได้ครับ
ตัน อินโซ อิน
โอ้
โซแทบไม่โดน damage เลยครับเมื่อกี้ครับยิงอยู่เนียนๆนะครับ
ชมิตตลอดเกมเนี่ยผม
เข้าไปอีกครั้งครับ
อ้าวครับอ้าวแล้วตอนนี้ครับเข้ามาอีกครั้งครับ จี โฟร์ ครับม้วนหน้ามาหนึ่งตลบครับพอตเตอร์ครับอยู่แนวหน้าเป็นจังหวะนี้คาเซต้าโดนฆ่าโดยอินเทอร์โซแล้วแล้วรอยครับมุดไปไกลเหลือเกินครับอ้าวแล้วนี่ฮะเอาตัวไปดันดุ๊กเลยฮะโอ้ดุ๊กบอกว่านี่เป็นอะไรครับเทคนิค
วู้ เอาติดติดติด
body block หรือครับ
body block แล้วเกิดมาอีกครั้งหนึ่ง
เอาครับ ไปครับไปครับไปไหนครับและงัดไปสองครับดูครับแต่ว่า BKT ยังไม่เลิกล้มครับในการที่จะฆ่าแชมเปี้ยนฝั่งตรงข้ามครับอดิเมตเซนไปต่อต้านไม่ได้แล้วจริงๆครับตอนนี้ต้องเซ็นไปอย่างเดียวครับจ่ายสดงดเชื่อเบื่อทวงไม่ได้ฮะเอาครับตึงอยู่หน้าบ้านตัวเองครับตอนนี้อดิเมตเซนไปโชว์ตัวทองไปหนึ่งครั้งและเรียบร้อยครับเน็กซัสแตกครับเป็น BKT ที่ชนะไป สองศูนย์ ในค่ำคืนนี้ครับ
ใช่แล้วนะครับ
ใช่ครับ
เพราะว่าอยู่กันแค่สองคนนะ
แล้วนี่เขารออยู่ครับอ้อมมาข้างหลังวิกเตอร์แล้วนะฮะพร้อมกับ double buff ครับเสียแฟลชไปแล้วนะครับแต่เขาไล่ตามไปอยู่แล้วไล่เข้าไปแบบนี้แล้วอีกได้ยัดเข้าไปครับ first blood เรียบร้อยครับตบของไรเอาไว้และอุ้ยเกือบโดน minion ยิงตายฮะ
อุ้ยเกือบอุ้ยอุ้ย minion ตีนะฮะ ครับเข้าสู่ phase ใกล้เลเวลหกแล้วนะครับสำหรับทั้งคู่นะ
โอ้โอ้อีกไหนเผาเลยครับแล้วนี่ครับต้องกด barrier เข้ามาฮะและจะแลกครับปั๊บ
เจอแล้วครับ
Gravity Field แต่ต้องออกไปก่อนครับและเรียบร้อยครับ
ดันไปแบบนี้
นะครับข้างล่างครับโอ้โดนเฮมเพกไล่ตีเข้าไปครับแล้วเคนเน็ตมาทางด้านหลังด้วยครับโอ้โหชาลิติ้งสมัยยัดตู้มเข้าไปครับเรียบร้อยยิงยาวๆเลยฮะ
อุ้ยฮิโมเพกครับ ใช่ยิงแค่ขอแค่ติดแชมเปี้ยนก็โอเคครับแต่นี่โดนแก๊งฮะ
โอ้แล้วตรงกลางครับโดนแล้วครับ Gravity Field เข้ามาแคสตอมพยายามจะสวนครับแต่เขามากันเยอะมากครับ
นี่ครับสังเกตครับเอ็กไซตามเกมไม่ทันครับ
สเกลลิ่งของเขาจะไม่มีประโยชน์แล้วนะครับในเมื่อโดนแบบ pressure ขนาดนี้โดนกดดันขนาดนี้
มันช้าไปครับ เขาไม่สามารถดึงเกมให้มันช้าได้ครับ
ใช่ครับด้านหลังครับเข้ามาไล่ใส่ครับสั่งแรเวครับเขาได้ด้วยนะครับเนี่ยโอ้อีกไหนใส่เข้ามาครับไม่สนใจครับพยายามจะยิงสู้เข้ามาครับเอสเลียบอกอยากสู้ไปแล้วเดสไปเข้ามาและรออยู่ในนี้ครับไปครับฉ่ำๆกันแล้วเดินออกมาครับทุชบาราเข้ามาแล้วปัดเข้ามายิงครับโอ้ยังไม่ถึงครับผม
โอ้โหช็อตไม่ตายครับ ไม่ถึงฮะ
อันนี้อันติก็ไม่ได้พร้อมอะไรเยอะมากเท่าไหร่ครับเลยมองตามมาปั๊บเข้าไปแล้วนี่ครับจะเอาต่อครับอีกนั้นเอสโฮครับแต่มีคนบล็อกให้อยู่แล้วครับไม่น่ามีปัญหาครับผม
ไม่เป็นไรครับแต่ยังไงก็ป้อมชัวร์ครับอ้าวมีโอ้อีกไงครับ
ใช่ครับโอ้โหไม่ตามไม่ไหนครับแต่พี่บาเรียก็มาครับยังไงต่อแล้วตามก็มัดนั่นนะคิวช็อตเข้าไปครับเรียบร้อยครับตายไปฮะสำหรับทางด้านตัวของวิกเตอร์เลยยังไม่จบเข้ามาทางด้านในวันนี้ลายโยกิครับมามุดวงมาแล้วก็ต้องแฟนหนีออกไปครับแล้วพยายามจะหนีออกมาได้แต่มันยังไม่ตายสักทีครับแล้วดิสไปเข้ามาอีกโอ้โหไม่ตายจริงๆครับและไงต่อครับตามกันมาครับและปิดคิวไม่ได้ด้วยนะฮะได้เรือบองตัวหนึ่งครับนะสำหรับทางด้านเอสเรียครับ ก็ต้องปล่อยให้ตายครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อันนี้ครับจะเอนี่เจอกลางทางอูเจอแต่ไม่เจอเจอคินเด็ดครับแต่ว่าเขามากันเยอะมากทุชบารัตไม่โดนนะครับแต่โดนรุมติงขนาดนี้ครับแต่ก็ยังตายอยู่ดีครับมันแรงมากครับผม โอ้โห
เดี๋ยวบองมาครับยังไม่จบครับคอมโบอีกหนึ่งรอบครับ
แล้วจะมีแถมครับนี่แหละอ่าฆ่าเพื่อเรานายก็ตายด้วยครับไปอีกตัวครับค่อยๆถอยมาก่อนนะรอจังหวะครับผมนะฮะมันไม่ตายง่ายๆนะเนี่ยนี่กระมุดบ่อโทรหนีครับเนี่ยนะนะไปครับใช่แล้วข้างล่างครับก็ได้กันถึงบ้านแล้วอยากสู้สู้ไป
ข้างล่างครับสังเกตข้างล่างครับได้ไปถึงบ้านแล้วครับ
นะอยากดึงดึงไปครับเขาไล่กันถึงหน้าหลังอินทิปแล้วนะฮะ โอ้แล้วก็ทำอะไรวลาดไม่ได้วลาดก็ฮัลโหลเย่เย่อยู่ตรงนี้ครับ
เรียบร้อยครับ
<laughs> ทำอะไรไม่ได้เลย
แล้วก็อยู่แถวนั้นบอมมาเหมือนจะตายอีกนะครับเนี่ย
ครับใช่ครับจะโดนอีกตัวป่ะอุ้ยเจ็บครับจะตายเลยฮะเอสเลียก็โดนไปหนึ่งช็อตครับแปะโอ้เชนติดครับไม่หลุดโซ่ครับผมนะฮะคัวโมโต้ก็เนี่ยอยู่กลางวงครับเล็กพยายามจะเอาครับแต่เนี่ยฮะมีคาม่าอยู่ครับไปเก็บ
โอ้ยเชนติดครับ
double kill ไปครับ
เอฟซิแคกมาครับไม่มีอะไรฮะ
ตอนนี้มันยากมากเลยฮะในเรื่องของพลัง damage นะฮะในตอนนี้ครับ โอ้แล้วนี่เจอกลางทางครับโอ้จะหนีไปไหนทันหรือเปล่าโอ้ยบอมมาอย่างรอฮะแต่ว่าเขายังไล่ยิงอยู่ครับโอ้ยมีแฟลชครับใช่ฮะวินเทอร์ไบยังดักเขาอยู่แต่นี่เขาตามมาแผลเข้าไปครับนั่นแหละ
โอ้วินเทอร์ไบสวยมากครับ ไม่มี magic resist สักนิดเลยครับมีแต่เลือดครับ
นั่นแหละฮะไปครับ inhib ที่สองนะตรงกลางครับ นะอุ้ยอุ้ยนี่อยากจะลองสู้โอ้เรือบอลมาแปะหนึ่งทีครับครึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ค้าทิ้งออกไปก่อนครับนะยังไม่อะไรมากเท่าไหร่แต่มีเคอสตอมครับใช่ครับทำให้ต้องครับต้องถอยออกมาก่อนครับแล้วเรือบอลเข้ามาจะโดนไปอีกหนึ่งช็อตครับเกือบตายครับนะถอยออกมาแล้วด้านหลังครับเล็กใส่ตามก็มาไล่จะเอาโคโมโต้ครับอีกนายยัดครับแต่เขาก็ถอยไปได้กันระหว่างอยู่กลางวงแบบนี้นะครับบอลก็ออกไม่ได้แล้วครับยังไม่จบครับด้านในครับวลาดจะคงเป็นลันล้าทางด้านในอย่างเมามันนะ
โอ้ยโดน Chaos Storm ฮะ ชัวร์และได้บ้านนะ
ครับนะมี teleport มาด้านหลังด้วยนะครับจะทำอะไรกันนะสวัสดี teleport มาอุ้ยดู
อุ้ย
damage นะจะจัดจ้านเหลือเกินนะครับเนี่ยฮะยังไม่จบครับเนี่ยฮะยังยิงนะเฮฮาหน้าบอกครับและเรียบร้อยครับนะเกมแรกครับตกของทาง
จะเอา อยาก
EOS Gaming ครับผม ไปฮะ
ที่ออินเขาจะสูงขึ้นเหมือนเดิมครับ
โอ้เออตรงกลางครับนี่มาช่วยครับโอ้โหมาช่วยแล้วนี่อะไรวะเนี่ย
ยิงติดคีปครับ
โอ้ยโอ้ยติดคลิปแล้วด้านหลังเขาตามมาเติมครับตายเองครับโอ้โหไงติดคลิปไง
เจอเอาเพย์ครับซีดมินเนี่ยนบังครับ อย่าลืมนะฮะบัคช็อตของเกรฟมันยิงติด
โอ้โหฮะ ติด unit ฮะ
turret ติด unit ทั้งหมดครับรวมถึง tower ด้วยฮะ
ฮะแล้วนี่ด้านล่างขออภัยครับเมจินะโดนแล้วครับสำหรับทางด้านตัวนามิแฟดก็ไปทุบใส่ครับอีกไหนปิดไปได้ครับ
แฟนมาฮิวไม่ทันครับเสียฟรีเลยฮะ
โอ้ ใช่ฮะ ตัวร้อนนะโอ้แล้วนี่ครับมาไล่เลยครับมีเล็กไซตามมาแฟดยัดครับเอาตายครับหมายความถึงความตายฮะไปครับจับหายแล้วขออภัยด้วยนะครับโอ้ยิงใช่ครับสโลมาแต่ว่าเขายิงตายโอ้ยโอ้ยโอ้ยจะเอาครับไม่โดนแล้วนี่ก็ตามมาสองไปแล้วสปาร์คเข้ามาก็ตรงว่าไม่ได้โดนอะไรนะครับด้านด้านในกระโดดเฮดบัตรผลักออกมาครับผมและยังไม่จบครับตอนนี้ครับตามมาขุดใส่ครับนามิจะตายก็ต้องถอยมาก่อนนะครับก็ตามมาเติมแล้วแต่ว่าไม่น่าพอแล้วนะฮะ
เอาเอฟโฟยิงแรกครับ มีคนดักนะครับอุ้ยหลบ
โซนโคตรน่ากลัวฮะ
ครับนี่ครับเต็มหน้าครับ
ปั๊บครับใช่ครับ stun เต็มๆครับด้านหลังมีริสตาออฟนะครับและ ulti เข้ามาพยายามจะช่วยไว้ครับดักแล้วไม่นานครับเพเวอร์ไลท์ยัด headbutt เข้าครับนั่นแหละครับจบเลยครับแปะครับ อ่านี่นี่ตามเหรอจ้าโอ้ยโอ้ยโอ้ยร้อนร้อนอุ้ยอุ้ยสองทีครึ่งหลอดเอาอีกไหมอยากได้อีกไหมแรปเตอร์เนี่ยนะฮะไม่เอานะเกรงใจไม่ดีหรอกเกรงใจโอ้ยร้อน โอ้ยร้อนร้อนเผาเออเรียบร้อยนี่มันอะไรวะเนี่ยหนึ่งลุมสามฮัลโหลนะครับอุไรสโลหนึ่งลุมสามจริงด้วยครับอุ้ยไฟต้องสปาร์คท่านดูฮึด่าดินะครับนี่ตามก็มาต่อยครับเด็กไซบอกหิวข้าวหิวข้าวนะฮะไปครับเฮ้ยตายป่ะเนี่ยตายป่ะเนี่ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดิอยากได้อยากโดนนะครับเอาความสั้นไปครับแต่เสียแฟลชครับผมเมสมาดักไว้นะฮะแต่ก็ไม่เป็นไรฮะไม่ได้โดนอะไรฮะดื่มน้ำนะล้างหน้าแปรงฟันนะตื่นมากินแซนด์วิชแฮมชีสชิ้นเดียวมันคงไม่พอฮะเนี่ยฮะเอาอีกแล้ว
โอ้ยตายแล้วน่ะ
โอ้โหไปครับ
อ่าโดนอีกครับ
ยังยังครับยังอีกครับดอดโดนปั๊บเข้าไปครับทันเดอร์ลอดเพราะครับบินเลยครับไม่ช่วยฮะ เดี๋ยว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 
โอ้ยคาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแพ้เข้าไปครับนี่หันหลังใช่ไหมหันหลังโอ้ยไม่เป็นไรจะเสียแต่ไม่รอดอยู่ดีครับและนี่ฮะสังเวยความห้าวฮะเนี่ยด้วยการที่นี่ครับทันเดอร์ตามเข้ามาแต่ว่านี่ครับนี่เขาก็มาเหมือนกันครับโอ้ยนะฮะธนูไม่โดนไม่เป็นไรตายอยู่ดีแล้วเครบอกนี่ I'm เฮ้ยมาช่วยแล้ว I'm helping I'm helping มาช่วยแล้วมาช่วยแล้วกลับไม่ได้แล้วฮะโอ้โหไปครับเรียบร้อยเปี้ยเข้าไปครับ แล้วนี่มี teleport ครับสังเวยความหิวหรือเปล่าอู้แต่ยิงไม่ไหวก็แป๊ะก็ไปตายก่อนครับแล้วเธอเลยยิงไปวิ่งดิกิฟไปวิ่ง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 เข้าไปนะวิ่งเข้าไปครับโอ้ยเพี้ยนี่แหละยังไงครับโอ้ยจะอะไรไปรอดมาตาขนาดนี้ตายฮะโอ้โหนี่สองพันสิบสองหรือเปล่าครับ จะโดนอีกแล้ว
Twin Fang มันเบิ้ล damage ไงครับ
นั่นไงฮะไม่ทันขาดคำครับ
damage Twin Fang มันขึ้นเยอะนะครับหลังจากที่คุณโดน
อ่าแล้วนี่ครับเข้ามาข้างในครับวอลล็อกครับหนึ่ง
poison
Tidal Wave เข้ามาครับแล้วไล่หนืดตัวเล็กไซไปก่อนเดินทะเลตีครับตัวแฟนนี้ฟันเดอร์สปาร์กไม่โดนนะไปโดนแอชแทนครับ ที่เหลือก็วิ่งออกวงกันไปครับตอนนี้อาจจะเข้ามาต่อโดนยิงต่อไปแทนครับอย่างเจ็บครับและมิสมาก็ไปโดนสองสามตัวตรงนั้นครับโอ้ยวงแตกนะครับรออะไรแล้วแปดตามก็มาครับโอ้ตายเลยครับทวินแฟงเข้าไปครับนั่นไง
ครับห่างกันร้อยตัวนะ
นั่นแหละแล้วพยายามจะดึงไฟกันต่อครับเจอจับล็อกนะจับขึงแล้วดึงขนนะฮะเข้าไปด้านในครับโดนล็อกก่อนบ้างครับสลับด้านของตัวไลท์แต่ไม่เท่าไหร่ครับ damage มันยังห่างกันอยู่ครับ
โอ้โหเต็มหน้าครับ
โอ้แล้วเคสลินโดนครับโอ้ยแล้วด้านหลังเล็กไซตามมาด้วยครับมุดมาครับงัดเกมกันเลยครับฟันสปาร์ยัดเข้าไปครับใส่ทางด้านตัวแอดแต่แอดไม่สนแอดบอกยิง inhib ครับไม่สนใจครับแดบด้านหน้าก็ปล่อยเขาเล่นกันไปครับผม ไป
ถึงบ้านกันทีเดียวครับ
นะเฮฮาหน้าบ้านครับเสีย inhib ครับแล้วก็ตามเข้ามารวมกลุ่มกันนะ grouping กันห้าตัวครับเตรียมจบเกมฮะยังไงจะสู้ใช่ไหมนี่ครับยัดไปหนึ่ง combo โอ้โหทันนั่นวิ่งนะไม่ทันนะครับโอ้โหตายคาที่เลยบ้างนะโอ้ไปครับยัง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 สนุกอยู่คูมาโมโต้ยังสนุกอยู่นะครับบ้านเบิร์นไม่ตีครับนี่ฮะแอดบอกยิงแล้วยิงบ้านอยู่ยิงบ้านอยู่นะครับไปครับ ค่อยๆอาจจะมีมียืนนะและเรียบร้อยครับผมกลายเป็นนั่งตัวทีม EOS Gaming ครับเก็บคะแนนเต็มไปได้ครับผม